ในเมื่อเรามีเมโทรพอร์ตแล้ว
เมโทรพอร์ตแล้วมี จี พี เอส
จี พี เอส แล้วถามต่อเลยครับ เรื่องของเออการติดการใช้ระบบ WiMAX ในเรื่องของ ซี ซี ที วี
ยกตัวอย่างนะผมไปเดินตามพื้นที่นะจนคุ้นเคยกับบางคนนะมีผู้หญิงบางคนน้ำตาคลอบอกผมว่าโดนลวนลามรังแก
ค่ะ ทำไมอะ
นะ
ผมเลยคิดในใจขึ้นมาว่านโยบายผู้หญิงปลอดภัยในกทมต้องเกิด
อ๋อ ค่ะ
และคนอื่นจะปลอดภัยไปด้วย
ค่ะ
วิธีทำไงตั้งศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
อืม
ที่มันจะยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไงทุกคนถ้าผมไม่มีพวกเทคโนโลยีมาช่วย
อ่าฮะ
เราก็ใช้วิธีนี้ครับเอา ซี ซี ที วี ซี ซี ที วี เนี่ยวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาติด สองแสนเก้าร้อยสามสิบสี่ ตัวในทุกที่ที่ล่อแหลม
อืม
ทำไมต้องเป็นสองแสนเก้าอะไรเ
ในกทม
เออทำไม
ก้าสิบสี่ตัว
คำนวณ
ทำไมต้องมีตัวเลขแบบมีมีเศษสี่สิบสี่
เอาไปคำนวณมาแล้วเหรอฮะ
คำนวณมาหมดเลยว่าจะติดจุดไหนบ้างรู้หมดแล้ว
แล้วมันแล้วรัศมีมันประมาณมากน้อยแค่ไหน
คือทุกที่ที่เราคิดว่าล่อแหลมตรงไหนที่ไม่ล่อแหลมเราไม่ต้องติดปิด
อ่าฮะ ไม่
ชัด
ให้หมด
ละเมิดเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องเรื่องส่วนตัวเหรอฮะ
ไม่เหรอครับ
ที่เขาบางบางประเทศเขาโวยโวยกันอยู่เหมือนกัน
อ๋อในเรื่องอย่างนั้นเราไม่เข้าไปยุ่งด้วยเพราะว่าเราอยู่ที่ที่ที่สาธารณะ
อ๋อที่เป็นสาธารณะอ่าโอเคใช่
ที่สาธารณะเพื่อว่าไม่ให้โจรเนี่ยนะย่อง
ลดการเกิดอาชญากรรม
ถูกต้อง
อ่า
ว่าแล้วอย่างนี้ใครเป็นคนที่นั่งคอยดู
ครับ
ซี ซี ที วีตลอดเวลา
ที่ศูนย์กลางที่กทมเนี่ยผมตั้งตั้งระบบขึ้นมาเลยและมีคนหมุนเวียนกันดูระบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ต่อวงจรเวลาจริง
ครับ
และติดต่อกับหน่วยงานทุกหน่วยงานเช่นตำรวจ
แล้วมันจะแพงไหมครับเนี่ย
ผม ไม่แพงครับได้ดูมาเรียบร้อยแล้วครับราคาแค่ห้าสิบบาทต่อคนต่อปีของผู้หญิงของคนหนึ่งคน
ครับ
นั่นหมายความว่าเราใช้เงินมาไม่เยอะเลยครับ
อ๋อ ครับ
มันถูกมาก
เพื่อคุ้มครองสตรีไทยถ้าเกิดมันมีจำนวนกล้องนั้นน่ะไม่ใช่เฉพาะตามร้านทองแ
เพื่อ
อืม
ใช่
ต่อยู่ตามจุดต่างๆที่จะให้ความปลอดภัย
อืม โอ้โหชีวิตเรา
มันก็จะมีความประพฤติใหม่เขาเรียกว่าคนดีจะกล้าขึ้นคนเลวก็จะถอยหลัง
ใช่
นี่นี่แห
นี่แหละถูก
เรียกว่าเราเรามีคนเฝ้าระวัง
ละมากและช่วย
ถูก
ให้เราด้วย
มีคน
ถูก